มันคือรถสปอร์ตเกียร์ออโต้ชัดๆ ให้ลืมภาพจำเดิมๆเกี่ยวกับรถสกูตเตอร์ทิ้งไปเลย คือเป็นช่วงล่างหน้าแบบ ISS ผิวมากนะโคตรคล่องตัวนะ ความผิวของเขา คล่องขนาดไหนโอ้ และนี่ครับเราอยู่กับของซิ่งจากแดนอิตาลีนั่นคือ Italjet Dragster 300 นี่ที่ใส่ชุดแข่งอยู่ เราจะลองให้ครบทุกรูปแบบเลยครับ ทั้งในสนามการใช้งานในชีวิตประจำวัน ลองให้รู้เลยว่ามันเนี่ยจะตอบโจทย์แล้วมันจะขี่ดีแค่ไหน และนี่คือจุดเด่นของเขาเลยครับ โช้คหน้าไม่มีย้ายไปอยู่ตรงกลางเห็นไหมชุดนี้ไม่มีโช้คเลย คือเป็นช่วงล่างหน้าแบบ ISS แล้วก็ single arm ก็คือเป็น arm แขนเดี่ยว คือทั้งคันเนี่ยรถจะมีจุดหมุนอยู่ที่ ตรงกลางตัวรถเลย ข้างหน้าก็ยุบเข้ายุบออก ข้างหลังก็เด้งขึ้นเด้งลง มันคล้ายๆกับแบรนด์บิโมตะเลย ซึ่งแบรนด์ Italjet เนี่ยเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีนี้เจ้าแรกครับ และนี่ครับเป็น Brembo มาจากโรงงานเลยติดรถ OEM มาเลย คือต้องบอกว่า Italjet เนี่ยเขาให้ของมาครบแล้ว คือเป็นชุดแต่งมาแบบทั้งคันเลย ตั้งแต่แบบล้อหน้าเบรกหน้าโช้คหน้าโช้คหลัง คาลิเปอร์เบรกแฮนด์อะไรพวกนี้คือเป็นของซิ่งมาหมดแล้ว ถ้าจะแต่งเพิ่มก็ได้ แต่ขี่เดิมๆเนี่ยก็เรียกว่าตึงสุดๆแล้ว ไปครับเราไปขี่ดีกว่าแหมดูสเปครถแล้วคือมันโอ้ยเซียนไป ดีไซน์ภายนอกโคตรซิ่ง สปอร์ตเต็มขั้น สวยงามสะดุดตา มองมุมไหนก็น่าลิ้มลอง รู้ได้ทันทีว่านี่คือศิลปะ2ล้อจากอิตาลีแท้ 100% ชุดหน้าทรงสปอร์ต เติมของซิ่งติดตัวมาตั้งแต่เกิด ของติดรถแต่ละชิ้นนี้เทียบเท่ากับรถแต่งเลย ดีไซน์ภายนอกสุดเจ๋ง โครงถักสีแดงดึงดูดทุกสายตา บวกกับเรือนไมล์จอสี TFT เต็มระบบ ชุดไฟ LED รอบคัน ไฟเบรกด้านหลังแบบ LED การ์ดแฮนด์แบบมีไฟเลี้ยวในตัว พร้อมวิงเล็ต2ชั้นด้านหน้า เติมลุคสปอร์ตเหนือชั้น เบาะนั่ง feel สนาม มีบล็อกด้านหลังกันลื่น วัสดุหุ้มเบาะเกรดสปอร์ตไม่ลื่น เดินด้ายแดงตะเข็บคู่ พร้อมเบาะคนซ้อนสไตล์ซิ่ง อย่างแรกเลยคือมันขี่ได้สนุกมาก จุดเด่นของคันนี้เลยคือชุดช่วงล่างสุดสปอร์ตที่ปรับได้ทั้งหน้าและหลัง มันให้อารมณ์เดียวกับรถสปอร์ตแบบเดียวกันเป๊ะ เลี้ยวคม โค้งง่าย ไม่ฝืน ยิ่งตอนเปิดคันเร่งออกจากโค้ง คือมันใช่เลย หนึบจัด ไม่มีอาการทั้งชุดหน้าและชุดท้าย เข้าแรง เปิดเร็ว มันทำได้ดีเกินคาด อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะอธิบายให้ฟัง คือชุดรองน้ำหนักด้านหน้าแบบ Independent Steering System เป็นระบบพิเศษ ลิขสิทธิ์เฉพาะของทางค่าย ที่คิดค้นและพัฒนามาอย่างยาวนาน ช่วยให้ระบบบังคับเลี้ยว และระบบการสะเทือนแยกอิสระออกจากกัน ช่วยลดการสั่นสะเทือนจากล้อหน้ามาสู่แฮนด์ทำให้สามารถคุมรถได้แม่นยำและสะดวกสบายมากขึ้น ในด้านการบำรุงรักษานั้นก็ง่ายมาก ด้วยการออกแบบชิ้นส่วนต่างๆ แบบไม่ซับซ้อน แยกชิ้นกันอย่างชัดเจน และนี่แหละคือจุดเด่นของรถคันนี้ที่มีความเหนือชั้นในการขับขี่ขึ้นไปอีกขั้น อยากจะบอกว่าอย่าเรียกมันว่าสกูตเตอร์ เพราะมันคือสปอร์ตเกียร์ออโต้ นอกจากช่วงล่างแล้ว ด้านท่านั่งการขับขี่ก็ออกแบบมาให้เอื้อต่อการเข้าโค้ง ประกอบกับแฮนด์ระยะที่กดลงต่ำไม่ไกลตัวผู้ขับขี่ ตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ ทุกอย่างมันสร้างมาเพื่อซิ่งโดยเฉพาะ พับเลี้ยวเข้าโค้งทำได้ถนัดมาก ส่วนเรื่องอัตราเร่งของเครื่องยนต์พิกัด 278 ซีซี 23.8 HP แรงบิด 26 นิวตันเมตร DOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ออกแบบช่วงรอบต้นมาให้ไม่กระชาก เน้นไปที่ความ smooth มากกว่า ส่วนช่วงที่มันที่สุดของเจ้าคันนี้จะอยู่ที่รอบกลางถึงปลาย แถมยังขึ้นไม่หยุดอีกด้วย คือถ้าได้ชุดแต่งเติมอีกหน่อยนะ มาช่วยชดเชยช่วงต้น ทิ้งความ smooth เน้นความซิ่ง กระแทกคันเร่งทีนี่ยกล้อยาวๆได้เลยนะ อีกอย่างเสียงเครื่องยนต์ตอนเร่งออกเนี่ยมันเร้าใจมาก เสียงดูดอากาศของตัวรถให้อารมณ์เหมือนรถคันนี้มี ram air ยังไงอย่างนั้นเลย ที่สำคัญเบรก Brembo หน้าหลังโคตรหนึบเกินเบอร์ไปมาก กดทีเนี่ยรถแทบหยุด ไม่จำเป็นจริง เน้นไหลเข้าโค้งเรื่อยๆจะสนุกกว่า เรียกได้ว่ารถคันนี้เอามาขี่ในสนามได้สนุกมาก น้ำหนักสุดเบาแค่ 128 กิโลกรัม ถ้าคุณเป็นสาย circuit ที่แท้จริง คันนี้แหละ เรียกอะดรีนาลีนของคุณได้อย่างแน่นอน โหทุกคน รถมันขี่แบบขี่มันมากดีมากในสนามเนี่ย คือไอ้ช่วงล่างหน้าเนี่ย ที่บอกว่ามันเป็นแบบ ISS ผสมแขนเดี่ยวเนี่ย กับโช้คหลังเนี่ยคือเวลาเราเข้าโค้งหรือว่าอะไรเนี่ยเปิดเร็วเปิดช้า ยกลึกเบรกหนัก เพราะฉะนั้นการจะเข้าโค้งกับ Dragster 300 ถ้าเรายกหมดเลยมันไหลมันจะแบบมันจะเสียวๆหน่อยแล้วเป็นการ tail เบรกแต่เบรกไม่ต้องเหนียวเยอะครับ เบาๆพอ คือเบรกชุดนี้มันทำงานแบบ มีประสิทธิภาพมากเมื่อเจอกับช่วงล่างแบบนี้ คือกำเบรกฟึบช่วงล่างกดลงฟืด แล้วมันจะไม่คืนตัวแบบเด้งปึ๋งขึ้นมาเลยนะ มันจะฟึบแล้วค่อยๆเข้าโค้งค่อยๆคืน คือทุกคนรู้ไหม เบรกหน้ากับเบรกหลังเขาเนี่ย มันดีเกินไป คือรถแทบหยุดเลย คือเราต้องทำความรู้จักกับเบรกเขาก็คือเบรกมันหนึบมาก อันนี้คือดี จริง ๆ แล้วสเปคของเบรกเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ในพิกัดพวกรถสปอร์ต 400 ซีซีอารมณ์ประมาณนั้น ถ้าได้ขี่ขึ้นเขาขึ้นดอยอย่างนี้นะ ผมว่าเสร็จเขาแน่นอนครับ ไปเร็วปุ๊บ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 เลย อยากให้ทุกคนลืมภาพจำเกี่ยวกับรถสกูตเตอร์ไปเลย มันคือรถสปอร์ตดีๆนี่เอง แค่ว่ามันไม่มีถังน้ำมันข้างบนให้หนีบแค่นั้น กับสเปคนี้ราคานี้ที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่ามันไม่แพงเลย ตัวผมเองยังอยากได้เลยขี่แล้วรู้สึกแบบเฮ้ย นี่มันไม่ใช่สกูตเตอร์แล้วเนี่ย นี่มันขี่แบบสปอร์ตเลย โอ้โห ชอบมากเลย ในสนามเนี่ยผมสรุปให้เลยว่า โคตรดี คมที่เหลือก็อยู่ที่คุณแล้วครับว่า ชอบขี่แบบไหน มันพาคุณไปได้อย่างปลอดภัยแน่ แต่เราลองกันแค่ในสนามเนี่ย มันยังไม่สะใจอย่างที่บอกครับ ตอนแรกเราจะขี่ใช้งานจริงด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าขี่ใช้งานจริงเนี่ย มันจะว้าวเหมือนในสนามไหม ไปนะครับ ไปลองในเมืองกัน ไปครับ ไปลองในเมืองเราพร้อมแล้ว เห็นว่าวงเลี้ยวเขากว้าง ซอกแซกยาก ผมไม่เชื่อ ผมจะทำให้ดู สบาย เริ่มแรกเลยคือทางค่ายเนี่ยเขาแจ้งมาว่าระบบ ISS กับอาร์มแขนเดี่ยวด้านหน้า วงเลี้ยวของมันเนี่ยอาจจะกว้างกว่าชาวบ้านอยู่สักหน่อย แต่เมื่อได้ลองแบบจริงจังแล้ว มันไม่รู้สึกเลยนะ เลี้ยวง่ายไม่วอกแวก มุดเข้าช่องเล็กช่องน้อยตอนรถติด มันอย่าบอกใครเลย เอาเป็นว่าถ้าคุณชินเมื่อไหร่เนี่ยรถติดแค่ไหนก็ไม่สายแน่นอน
เดี๋ยวเรามาดูความผิวของเขา คล่องขนาดไหนโอ้ สบายมาก
แถมจอดตรงไหนยังเป็นเป้าสายตาอยู่เรื่อยไป ด้วยเสน่ห์ของดีไซน์ที่สวยงามดุดันกับความแปลกตาที่ไม่เหมือนใคร
ดูว่าออกตัวอยู่หัวได้ไหม อ้าว อ้าวหัวนะครับอยู่หัวสบาย
อีกอย่างออกตัวไฟแดงเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครนะ เครื่องยนต์พิกัด 278 ซีซี 23.8 HP แคมคู่ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำคู่ที่ด้านหน้า smooth เน้นช่วงกลางปลาย ต้นออกตัวไม่กระชาก นี่แหละรถชาวเมืองโดยแท้ ลองขี่กันมาแล้วครับ เรามาทำความรู้จักกับแบรนด์นี้ให้ลึกซึ้งกันอีกสักหน่อยดีกว่า
Today, a new moon is in the sky, a 23-inch metal sphere.
Italjet ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1959 ในเมืองโบโลญาประเทศอิตาลี โดย ลีโอโพดี ทาทารินี ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นทั้งนักแข่งและผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่รถอยู่แล้ว จึงได้คิดค้นและพัฒนาแบรนด์ของตนเองขึ้นมา ด้วยวัตถุประสงค์หลักในการสร้างนั่นคือการสร้างผลงานลงในรถขนาดเล็ก แล้วได้ยัดนวัตกรรมใหม่ๆ จนเป็นที่ยอมรับมากมายทั่วทั้งยุโรป อเมริกาเหนือและใต้ ไปจนถึงแอฟริกาในสมัยนั้น และได้เริ่มก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของรถสกูตเตอร์ในปี 1999 จึงได้เปิดตัวรถสกูตเตอร์กิฟฟอน 900 ซึ่งก็เป็นไปตามคาดครับ ได้รับผลตอบรับที่ดีจากตลาดในวงกว้าง ในตอนนี้ Italjet ยังถูกผลิตและส่งออกไปมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลก ด้วยจุดมุ่งหมายเดิมคือ การสร้างงานศิลปะบนสองล้อ ด้วยการลงทุนลงแรงวิจัย เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่ง
โอ้โหทุกคนต้องบอกว่ามันคล่องตัวมากคือในเมืองเนี่ยแบบเลี้ยวซอกแซกโอ้โหดีคือดีเลย
เมื่อช่วงล่างที่ firm มาเจอกับเส้นทางในเมือง บอกได้คำเดียวว่าจุก ทางพังฝาท่อโผล่ไม่จำเป็นควรหักหลบดีกว่า อย่าลูดเลย ต่อให้โช้คเทพเจ้าแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ อย่างที่บอก ชุดช่วงล่างเดิมติดรถมานั้น สามารถปรับได้ แต่เราดันลืมปรับกลับจากโช้ค setting ในสนาม แน่แหละทำไมมันถึงแน่นขนาดนี้ คืออย่างนี้ครับ การปรับ setting โช้คในสนามจะแตกต่างจากการขับขี่ปกติมาก ทั้งความแข็งอ่อนที่ไม่เท่ากัน ระยะยุบ ระยะคืนตัวก็ต่างกัน เมื่อจอดปรับ setting ค่าโช้คกันใหม่ คนละเรื่องกันเลยครับ จะโดดคอสะพาน จะลูดหลุมทำได้หมดสบายมาก ไม่สะทกสะท้าน ลงมาเนี่ยไม่เสียอาการเลย ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมทั้งหมด สำหรับ Dragster รุ่นแรกนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 1995 ในใจกลางโมโตวัลเล่ของประเทศอิตาลี ที่เป็นที่รู้จักของศูนย์กลางของอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ รวมไปถึงรถซุปเปอร์คาร์ชื่อดังหลากหลายค่าย อาทิ เฟอร์รารี่ แลมโบกินี มาเซราติ ดูคาติ ปากานี และ Italjet ซึ่งทั้งหมดนี้ต่างก็เป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และนวัตกรรมที่ล้ำสมัยทั้ง performance และดีไซน์ที่สวยงามทำให้ยอดขายของ Dragster ตั้งแต่ปี 98 จนถึงปี 03 ขายได้มากกว่า 70,000 คันทั่วโลก ซึ่งในปี 2019 Dragster ตัวใหม่ได้ถูกเผยโฉมอย่างเป็นทางการ ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีใหม่พร้อมดีไซน์ที่ดุดันในรุ่น First Edition ทำให้เกิดปรากฏการณ์ขายหมดภายในเวลาอันสั้น เป็นยังไงครับ ประวัติของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะบอกเลย
คือเป็นรถที่ขี่แบบขี่ง่าย เอาแหละแบบขี่ง่ายสบายไม่กระชาก จังหวะที่มุดซอกแซกอย่างเงี้ย เติมคันเร่งได้ รถไม่ได้พุ่งอะไรขนาดนั้นมันปื๊ดปื๊ดไปเฮ้ยอย่างเงี้ยผมชอบ ขี่ง่ายเข้าถึงง่ายทำความรู้จักง่าย แล้วที่สำคัญไหลไม่เลิกครับบอกเลย
เมื่อขับขี่ดีแล้ว เบรกก็คือสิ่งสำคัญ รถคันนี้ได้คาลิเปอร์ Brembo มาให้จากโรงงานทั้งหน้าและหลัง ดิสหน้าขนาด 240 มิล พร้อมระบบ ABS คอยช่วยเหลือ กับดิสหลังขนาด 175 มิล จึงมั่นใจได้ 100% เบรกฉุกเฉินแค่ไหนก็ไว้ใจได้
เฮ้ย สุดยอด
อีกหนึ่งจุดเด่นที่มองทางไหนก็สะดุดตา เฟรมรถที่เป็นเฟรมถักแบบ trellis เบา แข็งแรง ให้ DNA รถแข่งเต็มขั้น
สรุปให้เลยนะครับว่า Dragster 300 Euro 5 คันนี้ มันเหมาะกับสายซิ่งที่พร้อมแต่งเติม เน้นความสวยงาม และยังเพียบพร้อมไปด้วย performance ที่ยอดเยี่ยม เกินกว่ารถคันหนึ่งควรจะมี ผมเชื่อว่าราคาไม่แรงถ้าเทียบกับของที่ได้ แล้วคุณจะรู้ว่าความหล่อที่คุ้มค่ามันเป็นยังไง ราคาเริ่มต้น 269,000 บาท ในสี standard มีให้เลือก 3 สี 1. สีเขียวฟูโอ 2. สีดำเฟรมแดง 3. ขาวเฟรมแดง และราคา 289,000 บาท ในสีพิเศษ Malossi และไม่ต้องห่วงเรื่องบริการหลังการขายนะครับ เพราะตอนนี้มีศูนย์ service รองรับร่วม 14 สาขาทั่วประเทศ และโชว์รูมมากกว่า 10 แห่งทั่วไทย ทั้งยังไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่ว่าจะรอนาน เพราะมีสินค้าสต็อกพร้อมให้บริการทุกชิ้นส่วน
สำหรับคันนี้มันใช้งานได้จริง ขี่ดี ขี่ในเมืองโคตรผิวโคตรคล่องตัวสำหรับราคาเนี่ยบางคนคิดว่าสูง แต่สิ่งที่คุณได้ไปผมว่าคุ้มค่าและ performance ของเขาเนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ